แหลกครับ แหลกไปได้กัน ไปได้กัน ไปไหนกันนะ ไปไหนกัน เนี่ย เนี่ยจักรยานอันนั้นนะ เขาเล่นเขาเล่นอย่างนั้นเหรอคุณ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแบบไม่ต้องบอกเคฟนะให้เคฟมาเล่นอยู่คนเดียวนะ นี่อันนี้อันนี้มันชายโยกนี่อันนี้มันชายโยกนี่ นี่ดึงเข้ามา โน่นโน่นจักรยานอ่ะโน่น โอ้ ไปไปเคฟนี่ตรงนี้เปียกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอข้ามกันนะเดี๋ยวข้ามรีวิวให้แน่เนี่ย เอ้ยไอ้นั่นมันเล่นข้างเอวนะนุ้ย คุณนี่มันได้กามตรงนี้ ได้ คุณไปเร็ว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  <laughs> โอ้วิ่งวิ่งอย่างสวยเลยอะดูดิ โอ้โหวิ่งอย่างสวยเลยอะ หนุ่ยหนุ่ยมาเร็วว่าพวกเราอีกนะหนุ่ย <laughs> โอ้ขนาดวิ่งอย่างสวยเลยอะคนบาเลยวะ เข้มเข้มไปวิ่งนี่พี่คุณไปไปวิ่งนี่พี่คุณเลย <laughs> วิ่งนี่พี่คุณเลยเลย เฮ้ยวิ่งนี่พี่คุณเลยเร็ววิ่งนี่พี่คุณเลยวิ่งนี่พี่คุณเลย <laughs> วิ่งนี่พี่คุณเลยวิ่งนี่พี่คุณเลยเร็ว <laughs> ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทำรองเท้ารถเดี๋ยวไปลงน้ำเลยนะ นี่เร็วนี่เร็วนี่เร็ว นี่เร็วนี่เร็วเออนี่ไปเลยนี่ไปเลยเออนี่ไปเลยเออไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย แหลกครับ แหลกไปได้กัน ไปได้กัน ไปไหนกันนะ ไปไหนกัน ข้ามบอกข้ามอยากวิ่งด้วยฮะ ฮะข้ามวิ่งแล้วข้ามวิ่งแล้ว ข้ามวิ่งแล้ว ข้ามวิ่งแล้วข้ามวิ่งแล้ว เออมันมันไปเชื่อมไหนเนี่ย <laughs> ข้ามวิ่งนะข้ามวิ่งนะ ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว ข้ามมาแล้ว
ไม่ไหว
เข้มนี้ไม่ได้วิ่งอะเข้มวิ่งแต่เสียงอะเลย
แม่เอาไม่ได้ไหม ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แต่มาทีนี้ไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งนะมันเหนื่อยอะ ฮะ ไป คุณ ว่าไหมมาทีนี้มันเหนื่อยอะหน่อย ใช่ไหม เอาไหมเอาวะ เอาถ้ามีลงมานอนล้างแล้วนะ นั่นไงนุ่นแม่น้ำเจ้าพระยาครับนุ่นแม่น้ำเจ้าพระยา นี่สวยจังเลยนุ้ยยืนที่ นี่มุมสะพานเจษฎาบดินทร์ครับนี่ โอ้คุณแหละนี่มุมนี้สวยจังเลยนี่ อะไรนุ้ย นี่ นี่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ถ้าเราว่ายน้ำไปเลยมันก็ไปถึงบ้านเราได้นะเนี่ย โอ้นี่แขจังเลยอ่ะ นี่ถ้าน้ำท่วมก็มิดเลยอ่ะคุณ
ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
ทำไมเด้อ ทำไมต้องเด้ออุ้ยน้ำท่วม อะไรอ่ะเอา <laughs> อะไรหนุ่ยน้ำมากระเซ็นขึ้นมาตรงนี้ไม่มีปลาไงหนุ่ย ไปให้ตรงนั้นนาทีเรา ไปให้ตรงนั้นนาทีเราให้เดียวนี่เรือด่วนเจ้าพระยาครับ
เรืออะไรเราของเรา
เรือด่วนเรือด่วนเดี๋ยวไว้มีโอกาสเลยเดี๋ยวเรามานั่งเรือด่วน กันดีวะเอาปะ เอาไหม เดี๋ยวไว้เรามีโอกาสว่างๆเรามานั่งเรือด่วนกัน
มีขยะด้วยอ่ะ
อืม
ใครดูขยะลงไปวะ
ลงไปเก็บเลย แต่เข้มเอาไง อืม <laughs> ดูดูพระเอกมันลบล้างครับแหม ข้ามข้ามข้าม ข้ามหน่อยพาไปเคฟไปไหน เก็บไปเป็นบันทึกความทรงจำนี่นี่น้องข้ามหัวปูดเลย
เจ็บไหม
ลอมเลย
เจ็บไหม
คุณนั่นแหละพี่เคม
ขอ
วิ่งนี่น้องอ่ะคุณเธอ
ขอเขาจะไปเล่นตรงโน้นอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสินุยเอาอะไรสักอย่าง อ๋อนะครับนี่ พี่คุณก็อยากเล่นครับปล่อยให้เข้ามาเล่นเลยนี่อยากเล่นเล่นได้พอเลยโน่ น้องเข้มกับแม่อยู่ตรงนู้นครับพี่น้องข้ามที่พอชีเห็นไหมครับโน่ ไปอยู่ตรงนู้นครับ พลังเขาเยอะพี่คุณอ่ะ เอาคุณละใส่น้ำมันโยกเองกันเลย เอาเลย เออบายจริงไอ้พี่คุณโยกให้เว้ย โอ้ โหแรงมันเยอะอะ โอ้ย <laughs> ล้างพอ เอาพอยกนะ
ว้าย โอ้นะ ผมบอกได้กลัว
พอยกอะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ใส่มันมึนวะ
ขอแม่น้ำเจ้าพระยา
ฮะ ไม่ใช่นี่ไอ้นี่บ่อน้ำที่นี่ไงที่อุทยานหน่วยแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ปานู้น
ที่เราเดินมาเมื่อกี้
ใช่ที่เราไปเดินริมแม่น้ำอย่างเดียวไง อุ้ย ทำเล่นคุณมึนวะ จะพออ้วกครับ <laughs> ไม่ไหวเลยอ่ะ
ตรงนี้เนี่ยอันนี้เล่นต้องคน
ไปตันเล่นตันเล่น
พวกเราที่ฟ้า
อ่าเล่นเลย
พวกเราที่ชม
คุณเล่นเลย
เอาสีเล็ก
หนุ่ยเล่นแต่ไอตัวเนี้ย <laughs> เลยเดี๋ยวไอตัวเครื่องนู้นกับเมื่อกันเครื่องเดียวกันเลย หนูคอมเอาสกูตเตอร์มาเล่นแต่หนูวันหลังหนูเอาสกูตเตอร์มารุ่นเนี่ย ใช่ไหม นี่ไงมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว นี่ไงเนี่ยมาอาหารปลาก่อนเลยมา เร็ว ไปโกดหน้าความหลามาพอไม่ได้ทำอะไรเรา เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมาให้อาหารปลาก่อนไม่โกดหน้าความแล้วมาไป ไปมาไปกับพอ มา ไปกับพอมาเออมากับพอ เร็ว กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊กเอาไปไหนหนูไปไหน กุ๊ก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  เอ้ยน้องเขมมันโกรธหน้าความอีกแล้วอ้าวให้ให้หมดเลยจะได้กลับ เร็ว แล้วพอพิษตรงไหนวะเนี่ย เอา ยังไม่ทันทำอะไรเลย เออข้ามไปเลยไปเกมดิข้ามขึ้นไปเลยไปเกม ไปเลยขึ้นไปเลยไปเกมเลย ให้หมดเลยหน่อยไป ข้ามไปเลยไปเกมนี้ เออข้ามไปเลยไปเกมเลย
แม่ไปแล้วบอ
อ่าเอาเทแล้วเหรอนี่ดิ อ่ากินให้อิ่มนะ
พูดมันกินทั้งสองอันเลย
อ่าไปเดี๋ยวเรากลับแล้วครับนี่วันนี้เรามาเที่ยว อุทยานเฉลิมพระเกียรติแขดีนะอ้าวขอบคุณมากครับ